First, let me hop out the muff Porsche. I don't want it if that ass don't sit like a horse. I be ballin' on this, got me feeling like sports.
นะครับ สวัสดีครับผม วันนี้เราก็มาอัปเดต Engine ใหม่ Engine ใหม่ของ FIFA นะครับ ก็ของวันมันก็ดีมากที่เห็นมานะนาน คือน่ากลับมาเล่นเลย ตอนแรกก็ไม่ได้เล่นหรอก ตอนนี้ก็มีได้ XI ด้วยจากให้เพื่อนเล่นให้นะครับ ได้ XI มาจะได้ ranking เงิน33 มา ได้ XI มาใบหนึ่งบวกกับเงินเนี่ยได้เงินมาหมด 18 ล้านแล้วหมดแล้วเนี่ย เพราะตอนแรกยังไม่มีเงินเลย นี่ครับ XI สมของใหม่ก็เบส30เปิดของใหม่ก่อน เรามาดูของใหม่กัน Manager ของใหม่นี่มารับตรงนี้ใช่ไหม รับรางวัลเลยนะ ได้เงินมา1 ล้าน ท็อปอีก เงินมาอีก 2M 5 ล้าน อุ๊ย คาราเตะ10 ชื่อ ของดีของดี อีก7 ล้านครับ เดี๋ยวนี้ได้เบส50 14 WC 2ถึงบวก5โอเค อันนี้ครบแล้วใช่ไหมเนี่ย ยังไม่ครบอีกอันหนึ่งโอ้โห คัดนักเตะ3ชื่อ โอ้อย่างดี ได้เงินอีก 10M อีก โอ้โห 15M ครับ อันนี้เป็นอะไรเนี่ย อ๋อ ผู้จัดการเลเวล51ถึง100ได้มา 20M เบส3ขาปีก 25M โห รวยเลย ได้นักเตะ1คน อันนี้เลือกได้เลยนี่หว่าเหรอ เราต้องสุ่มก่อนแล้วเลือกได้เลย โอ้โห หมดแล้วเหรอ แล้วหมดได้เงินมาแล้ว 3M เอ้ยมันหมดแล้วจริงดิ มีหมดทุกอย่างใช่ไหม แล้วผู้จัดการเนี่ย อ๋อ นี่ไม่เกี่ยวใช่ไหม ในที่มันจะได้เงินอีก ล้านนี่มันได้มาใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวเขาบอกว่าเวลเรื่องเวลเนี่ย อ๋อ โอเครับทั้งหมดก่อน อ๋อ นี่ไง ได้เงินเลย 240M ทั้งหมด ต้องมารับตรงนี้นะ รวมหมดได้มา 240 ล้านนะครับ ของก็18 200 220 ประมาณ 220 มา เราจะมาเปิดกล่องอันนี้ก่อน เปิดอันไหนก่อนดี อันนี้ก่อนเลยกัน แทน เฮ้ยนี่ท็อปนี้ต้อง ปีไหนถึงจะดีสุดเนี่ย ตืด โอ้ยจะปี07โอ้ยมีโรนัลโญ่อยู่ โรนัลดินโญ่ นี่3ชื่อ ราคาตอนนี้ก็ขึ้นหมดทุกตัวนะเตะ ได้ตัวไหนก็โอเคหมดอะ06 06ครับ ตอนเตะก็เยินนะ ปีนี้แหละของอันนี้ที่เด็ดจริงเลือกเลยอันนี้ ขอได้แล้วศูนย์เลยดีเนี่ย ไม่รู้ว่าไหนที่สุด06อีกแล้ว โหได้ตอติแน่นอนตัวหนึ่ง มาเดี๋ยวเปิดการ์ดกันเลย เปิดอันไหนก่อนดีเนี่ย ไอ้พวกนี้ ค่อยเปิดนะพวกนี้เราเปิดแบบของที่มันให้เปิดให้หมดไปก่อน มันรู้สึกมันเกะกะไงไม่รู้มันเยอะ โอ้ ท็อป200ก็ล้านหนึ่งเลยมาถึง โอ้ยดีเว้ย นานที่จะเปิดได้แบบนี้ ได้มาอีกแสน แสนหนึ่ง มาแต่ที่เด็ดมีอยู่ World Best World Best XI ที่เด็ดอยู่ที่ World Best เลย เปิดให้หมดเปิดให้หมด โอ้400,000คุ้มเลย มีอะไรอีกไหม อันนี้ไปก่อนแล้วนะ เอ30 860,000ฮาซา โอ้ย2ตัว ติดบาร์07เปิดการ์ดที่มันน้ำจิ้มน้ำจิ้มไปหมด 230,000อันนี้ก่อนแล้วกัน อันนี้น่าจะดีอยู่นะ นี่ถ้าเปิดอันนี้ได้ World Legend นี่คุ้มเลยนะ <laughs> ได้ World Legend เนี้ย โอ้โห400,000เห็นเขาได้ World Legend กันก็อยากได้บ้างนะ จะไปหนึ่ง จึ๊บ 940,000โอเคละต่อไปเราก็ เหลือแต่แบบโอเคทั้งนั้นเลย โอ้โห1,700,000ได้อยู่ชันเชส อันนี้เลยแล้วกัน โอ้โห 3M9 คุ้มคุ้ม มา10ชื่อเดี๋ยวขอดูราคาเตะก่อนโอ้โห 07อ๋อเหยื่อมันเป็น limited แล้วไม่สามารถเปิดได้อีก โอ้โหนี่ก็ ตามนั้นเลย ได้สเตลาร์โอ้โห มันไม่มีโอกาสที่จะได้ตัวดีแล้ว นี่ก็ไม่มีเหยื่อแล้วสินะอย่างเงี้ย นี่ไงนี่ไง ดูราคาแต่ละตัวดิเหมือนจะดีนะ <laughs> เหมือนจะดีแต่ราคาแต่ละตัวนี่แม่งแบบทำร้ายจิตใจมาก เหลือตัวละไม่กี่บาท ตอติกมันก็ไม่มีแล้วนี่หว่าโอ้โหไม่เหลือมันตอติมีแต่ราคามันโอ้โหแต่เมื่อก่อนมันแพงนะเดี๋ยวนี้มันถูกไปเลย โอเคก็ต้องเอาเอโต้แหละ เพราะว่ามันไม่มีตัวไหนดีแล้ว มาทีเด็ดมันอยู่ที่2ใบนี้นะ อันนี้มันอะไรเนี่ย เบส3ครับปี เรานี่ก่อนเดี๋ยวเห็นมันมี5ใบ WB World Best แล้ว มาตัวแรก โอ้โหฮูเมล10ใบนี้นี่5ใบนี้นี่ทีเด็ดทุกใบนะ เห็นคนเขาเปิดกันได้แล้วแบบแสงทุกตัวทองด้วยมั้ง มา โอ้โหฮูเมลตัวที่2โอ้โหปิเก้ โอ้โหตูเล่มันมาเว้ย มันได้ AI ด้วย โอ้โหอาราบา มันเด็ดตรงนี้แหละ 82M โอ้ยแต่เห็นคนเขาคนหนึ่งได้ World Best 2ตัวโอ้โหคนนั้นนี่แบบ เยอะมากเลยนะ โอ้แบบนี่เบ็ดเสร็จจะกี่ร้อยล้าน M กับหมูได้โดอีก มาท้ายโอ้โหโด07ก็ยังโอเคอยู่ ก็หมดไปแล้วนะมา เดี๋ยวจบที่ World Best จริงๆอันโอ้ยบวก4บวก5แม่งเลย มาเดี๋ยวเรามาจบที่ World Best ของจริงนะ มันจะได้อะไรฮะ นับซะ5เอาซะแบบ นับซะ5วิแล้วกัน ให้มันดูตื่นเต้นหน่อย ขอโดหน่อยแล้วกัน เมื่อกี้ได้ปิเก้มาแล้วไม่เอาปิเก้อีกตัวหนึ่งนะมันซ้ำ5 4 3 2 1โอ้โหโดมาจริงๆบอกแล้วผมมาเอาโดครับผม โอ้โห บอกเพื่อนไว้แล้วว่าวันนี้มาเอาโดแม่งมาจริง เพื่อนบอกอยากได้อีบากับ ใครนะ บากับกองหลังนี่จำไม่ได้ว่าไอ้ตัวนึงคือใครกองกลางนะอีบากับใครเนี่ยแหละเอฟเฟนเบิร์กเงี้ยเนี่ย วันนี้เอาให้หมดเลย วันนี้ถือว่าเป็นวันที่แบบ ดวงจริงๆครับของอย่างนี้ถือว่าดวงมากเนี่ยพอแค่นี้แล้วกันรู้สึกว่าเดี๋ยวไปขายนักเตะช็อปก่อนแล้วกันนะก็สวัสดีครับผมมีแค่นี้ครับ